พี่ประกวดในเวที Mrs. Universe 2016 ที่ประเทศจีนเมืองกวางโจวแล้วก็ไปประกวดในเวที
ครับ
Mrs. International 2016 ที่ประเทศสิงคโปร์ได้
ครับ
รับชัยชนะอันดับหนึ่งมา ต่อมาก็ไปแข่งรถในรายการ
อ่า
Ferrari Challenge Asia Pacific ซึ่งในเอเชียเนี่ยจะมีพี่คนเดียวเป็นผู้หญิง
ครับ
เดี๋ยวจะพาคุณต้นนะคะ
ครับผม
ไปลองรถคันนี้นะคะ
ได้มาแล้ว โอ้โห โอ้โห
เบรก
อืม โอ้โห เอาละครับตอนนี้มาอยู่กับพี่ยุ้ยสวัสดีครับพี่ยุ้ย
สวัสดีค่ะ
ก็ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าคลิปที่แล้วเนี่ยที่ลงไป 488 pista piloti โอ้โหคนดูเยอะมาก
ใช
วัน่นี้ตามคำเรียกร้อง
ค่ะ
มาหาพี่ยุ้ยแล้วก็ให้พี่ยุ้ยพาไปขับกัน
ใช่ค่ะโอ้จริงๆแล้วรถคันนี้พิเศษมากเวลาไปจอดที่ไหนนะคะ มีคนถ่ายรูปตลอด
ใช่ ใช่
หรือถือว่าแบบโหภูมิใจมากเลยค่ะ
อืม ครับผมก่อนอื่นเลยก่อนจะไปดูรถผมแอบไปทราบมาว่าหนึ่งพี่ยุ้ยเนี่ยเป็นทั้งนักขับรถ
ใช่
เป็นทั้งนักร้องนะครับโอ้โหเป็นหลายๆอย่างอ่ะเป็น
ค่ะ
นักลงทุนเป็นอะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้พี่ยุ้ยอะครับลองแนะนำหน่อยว่าพี่ยุ้ยทำอะไรมาบ้างตอนนี้
ค่ะ ก็เริ่มต้นเลยนะคะ อันดับแรกเลย พี่ประกวดในเวที Mrs. Universe 2016 ที่ประเทศจีนเมืองกวางโจวแล้วก็ไปประกวดในเวที
ครับ
Mrs. International 2016 ที่ประเทศสิงคโปร์ได้
ครับ
รับชัยชนะอันดับหนึ่งมา แล้วก็เลยได้เดินทางไปเผยแพร่วัฒนธรรมไทยทั่วโลกเลยนะคะ เดินทางไปหลายประเทศเลย
แล้วต่อมาก็คือแข่งรถด้วย
ใช่ ต่อมาก็ไปแข่งรถในรายการ
อ่า
Ferrari Challenge Asia Pacific ซึ่งในเอเชียเนี่ยจะมีพี่คนเดียวเป็นผู้หญิง
ครับ
ที่เหลือจะเป็นผู้ชายทั้งหมด
โอ้โห
34 คน คือในคลาสของเราจะมีทั้งหมด 35 คนใช่
เป็นผู้หญิงคนเดียวที่ไปแข่งกับเขา
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อยู่กับผู้ชายแข่งกับผู้ชายเลย
ใช่แต่ว่ามีกฎกติกาข้อหนึ่งคือทุกคนต้องเหมือนกันเช่น
โอ้โห ครับ
รถ แล้วก็ ทุกคนจะต้องไม่ใช่มาตรฐานเดียวกัน
คือมาตรฐานเดียวกัน
ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ
และอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะถามคือทำไมเป็นนักร้องด้วย
ตอนแรกก็ชื่นชอบในอยากร้องเพลงไปไปมาๆก็เริ่มทำเพลงหนึ่งก่อน
ครับ
พอทำเพลงหนึ่งเฮ้ยยังไม่ดียังไม่ดี
ครับ
โอ้โห ทีนี้พัฒนาหันมาอีกทีนึงออกเป็นอัลบั้ม
ครับ อัลบั้มแล้วเพิ่งออกเลยใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ก็ทำเพลงในอัลบั้ม Race Road นะคะซึ่งปีหน้าก็จะจัดคอนเสิร์ตทั้งหมด
ครับ
3 ครั้งด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ
ครับ อ่าแล้วก็สุดท้ายพี่ยุ้ยแนะนำหน่อยว่าพี่ยุ้ยทำเกี่ยวกับอะไรอยู่ฮะ
ค่ะ หลายคนอาจจะไม่เคยรู้นะคะ ก็ยุ้ยทำงานส่วนตัวของยุ้ยก็จะเป็น private investor นะคะ ยุ้ยก็จะดูแลในเรื่องของการลงทุนต่างๆ
ครับ
ทำในกระจายเขาเรียกว่ากระจายความเสี่ยงไปนะคะก็มีอสังบ้างที่ดินบ้าง
ครับ
แล้วหุ้นกองทุน ต่างประเทศด้วย แล้วรวมไปถึง Financial ที่กำลังเป็นเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการเงิน อันนี้คือทำเองทำคนเดียว
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นชื่อเจ้าของ
อืม
owner คนเดียว ซึ่งบางคนเนี่ย จะทำในรูปแบบของบริษัท
ครับ
คือเอาทั้งหมดเนี่ยไปใส่บริษัทซึ่งบริษัทมันจะมี
ครับ
3 คนแต่อันนี้จะแตกต่างคือในเรื่องของเป็น
ครับ
private ส่วนบุคคลนะ
อืมครับผม
ค่ะ มันจะชัดเจนมากกว่า
ก็
เพราะว่าอย่าลืมว่าการที่เราทำธุรกิจนะคะ
ครับ
บางคนเราอย่าลืมเวลาเราอยู่กับคนเยอะๆเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิด
ครับ
บางคนอาจจะบอกเฮ้ยเนี่ยไม่ใช่เราไม่ใช่เรา
อืม
เดี๋ยวถ้าเกิดคนเดียวอ่ะใช่เราแน่ๆ
<laughs> โอเคอันนี้แสดงว่าตัวจริง
<laughs> อันนี้คือเป็นไหวพริบเล็กๆน้อยๆคือไม่มีใครสอนกันได้ แต่วันนี้เอาทิปเล็กๆมาบอกกันค่ะ
ครับ ครับ ก็อ่ะโอเควันนี้ได้รู้ทั้งว่าพี่ยุ้ยเป็นใครทำอะไรแล้วก็
<laughs> ใช่
ทุกๆอย่างแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือที่ว่าเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูรถพี่ยุ้ย
ค่ะ ค่ะ
แต่บอกก่อนว่าเมื่อกี้แอบเห็น มันไม่ใช่แค่มี 488 pista piloti
ใช่ค่ะ
พี่ยุ้ยยังมี 488 ตัวปกติด้วยมาตัว standard นะ GTB
ใช่เรียกว่า 488 Spider ค่ะ
ครับ Spider อ๋อ Spider แล้วก็
ค่ะ ใช่
แวบๆข้างๆอ่ะเป็นสีเขียวอ่ะ
อ๋อ GT3 RS โห
โอ้โหคันนี้ก็โหด
คันนี้ขับสนุกมาก
แต่วันนี้ขอก่อนขอเอา 488 ไปเทียบกับ 488 pista piloti
<laughs> ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยว EP หน้าผมว่าต้องมีเพื่อนๆอ่ะอยากดูแน่คันเขียวเดี๋ยวต้องมาอีกรอบแหละ
ได้ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
เดี๋ยวตามไปเลยกันดูค่ะ
ครับ และตอนนี้นะครับข้างหลังผมก็คือรถของพี่ยุ้ยทั้งสองคัน
ใช่ค่ะ คันแรกเลยนะคะ 488 Spider นะคะ แล้วก็คันที่ 2 เป็น 488 pista piloti ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้ได้มาจอดคู่ให้เห็นเลยว่า
ใช่
ทั้งสองคันเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะพี่ยุ้ย
แตกต่างกันแน่นอน อ่ะ อย่างคันแรกเลย
ครับ
คันแรกเนี่ย 488 Spider เนี่ย ก็ความเร็วนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 650 แรงม้า แล้วสามารถเปิดหลังคาได้
ครับ
ซึ่งข้างในเนี่ย พี่ก็จะให้สีแตกต่างสังเกตว่า
เหรอฮะ
ถ้า ferrari ต้องเป็นสีแดงใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
แอบพี่
คันนี้พี่ยุ้ยก็ซื้อสี
<laughs> สีน้ำเงิน
น้ำเงินใช่
เหตุผลก็คือไม่อยากจะเหมือนใคร แล้วเวลาที่มีสีน้ำเงินน่ะ เวลาเราไปอยู่กลุ่มกับเพื่อน 50-60 อ่ะ จะหาพี่ยุ้ยง่ายมากเพราะว่าสีน้ำเงินมี2คัน
ชัดเจนเลย
มีพี่กับเพื่อนอีกคนนึงแค่นั้นเอง
เพราะเวลาขับ ferrari อ่ะ
เออ
ส่วนมากก็สีแดงกันหมด
หาไม่เจอค่ะ
ถ้าเห็น <laughs> ใช่ ถ้าคันนี้ชัดเจนเลย 488 เนี่ยจะเป็นเครื่อง 4 3,900 นะครับเป็น
ค่ะ
twin turbo
ค่ะ
นะครับแรงม้าก็อย่างที่พี่ยุ้ยบอกนะครับ
อุ้ยนี่เร่งแป๊บเดียวไปเลยเหมือนกันนะที่ว่าแน่ๆแล้วนะคะ
ฮะ
คันนี้แน่กว่าอีกเอ้ยเออ
เดี๋ยวคันนี้ ให้ดูข้างหน้านะครับมันจะแตกต่างกันนิดนึงคือถ้า
คือ
488 ธรรมดาเนี่ยตัวนี้มันจะไม่มีตัวดักอากาศเพิ่มตัว S ดัก
ใช่ตัวคาร์บอนนี่ก็จะไม่มี
ใช่คือพอเป็นพิสต้าปุ๊บเนี่ยพิสต้าเขาจะมีตัวนี้ขึ้นมานี่สังเกตดูนะครับตัวนี้คือมือเนี่ยสามารถที่จะทะลุออกมาได้นะครับ
ไอ ใช่ค่ะ และที่สำคัญนะคะของ Pista Piloti จะเขียนคำว่าแชมเปี้ยนอยู่ด้วย
ก็คือเป็นรุ่นเฉลิมฉลอง
ใช่ 2017 ซึ่งปี
ของ 2017
2017 เนี่ยก็จะเริ่มแข่งขันนะคะทั่วโลก
ครับ
488 Challenge ค่ะคือทาง Ferrari นะคะจะโละ 458 ออกแล้วเริ่มต้นที่ปี 2017 เป็น 488 Challenge ค่ะ
ครับ
นี่
เดี๋ยวมาดูด้านหน้าด้านหน้าก็จะมีคาร์บอนซึ่งถ้าบอกว่าตัวธรรมดากับตัวพิสต้าเนี่ยคือพวกนี้
ค่ะ
คาร์บอนนี่เต็มมาก
ใช่รู้สาเหตุแล้วใช่ไหมว่าทำไมถึงรถแพง <laughs>
ได้ แอบถามได้ไหมคันนี้เท่าไหร่พี่ยุ้ย
อ๋อคันนี้ก็ 46 ล้าน8แสนค่ะ
46 ล้านโอ้ยตอนแรกผมนึกว่า
8 แสนด้วย 8แสนเกือบ 47
8 แสน 47ผมตอนแรกผมนึกว่าแค่30ปลายๆนี่
ใช่แพงแต่ขอบอกว่าคันนี้เวลาขับนะคะมันจะแตกต่างกับ
10กว่า
488 นิดนึงคือมันจะให้อารมณ์นักแข่งมากขึ้นเวลาขับมันจะแบบโอ้โหมีเสียงมีความกระชากนิดๆมีความสนุกมากขึ้นนิดนึงค่ะ
ครับ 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 คือเมื่อกี้ผมขับคันนี้ตามพี่ยุ้ยมาเนี่ยคือทรงของคันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันแบบมันเพรียวขึ้นกว่าไอ้คันนี้เยอะเลยนะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
ทุกอย่างเลยครับโอ้โห
และที่สำคัญคันนี้นะคะจะกำหนดเฉพาะแค่3สีสีบอลแล้วก็สีเงินแล้วก็สีน้ำเงินคาด3สีเท่านั้นใครที่จะซื้อรุ่นนี้ไม่สามารถที่จะเลือกสีอื่นได้
ครับ ครับ ผมนี่เป็นผมบอกว่าคันนี้เป็นคันแรกที่ผมทำให้ผมเปลี่ยนใจจาก Ferrari ที่ปกติมันจะต้องเป็นสีแดง
เออใช่
ผมว่า <laughs> ไอ้สีบอลธรรมดาเนี่ยโคตรสวยเลยพี่
<laughs> ใช่ใช่แล้วก็แต่งคาดนิดๆนะ
ใช่ เดี๋ยวดูด้านข้างกันนิดนึงครับพี่ยุ้ยนี่ครับ
ค่ะ
ที่แตกต่างขึ้นมาชัดเจนคือตัวนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่คือถ้าเกิดใครเห็นหมายเลข199ก็จะรู้ได้เลยว่าเป็นหมายเลขที่พี่แข่งรถอยู่
ครับก็คือเลขประจำตัวของพี่ยุ้ยเลย
โลก ใช่ซึ่งถ้าบอก199ทุกคนจะรู้เลยว่าเป็นยุ้ยแน่นอน
ให้ดูตรงนี้ผมบอกว่ามันคือสีนะครับมันไม่ใช่ติ๊กเกอร์นะ
ใช
คือรู่ปไปเนี่ยมันคือสีรถเราไม่รู้เราไม่มี รอยต่อนะครับมันคือสีเลยอ่ะ
อยากจะเปิดข้างในให้ได้ดูนิดนึงว่าทำไม
ได้
หมายเลข 99 ถึงพิเศษมันจะมีอยู่ที่พวงมาลัยด้วย
อ๋อโอเคครับพี่ยุ้ย
ใช่ เปิดให้ดูนิดนึงนะคะ
ผมเปิดด้านเนี้ยผมเห็นแพ็กเกจเนี่ยครับ
เปิดได้เลยค่ะ
tailor-made นี่ก็คือแพ็กเกจที่พิเศษจากปกติคือเจ้าของต้องไป config เองด้วยใช่ไหมครับพี่ยุ้ย
ใช่ค่ะ เวลาที่เบาะคนนั่งข้างนะคะ จะเหมือนรถ
นี่
เรียกว่าจะเหมือนคนขับ driver เลย ซึ่งเวลาที่เราขับรถแรงๆนะคะ body ของเราตัวของเราจะโยกตามแรงเหวี่ยงของรถไปด้วย
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดเรามีเข็มขัดดีๆเนี่ย เราจะไม่เมื่อยคอเราไม่ต้องเกร็งเลยเพราะว่ามันล็อกแน่นเลยตัวนี้
ครับ นี่คือเป็นเข็มขัดแบบนักแข่งเลยนะพี่ยุ้ย
ใช่ใช่ใช่
คือล็อกแบบ4จุดมั้งครับใช่ไหมฮะอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ แล้วก็ความพิเศษนอกจากนี้นะคะ ในตัวพรมเนี่ยยังจะเป็นธงชาติของอิตาลีด้วย
คือมันจะเหนือจากปกติก็คือถ้าเป็นรุ่นนี้ก็คือมีลายตรงนี้นะครับเป็นธงชาติเนาะพี่ยุ้ย
ใช่ค่ะ แล้วที่ตรง paddle shift ตรงนี้ด้วยค่ะเกียร์ดันขึ้นดันลงนะคะ
ตรงนั้น paddle shift จะเป็นสีใช่ไหมฮะ
จะมีเฉพาะคันนี้คันรุ่น Piloti เท่านั้นนะคะที่ทำแบบนี้นะคะ
เท่านั้น โหพิเศษมากพี่ยุ้ย
แล้วตัวนี้นะคะ 199 เนี่ยก็เป็นเลขหมายเลขแข่งรถด้วยนะคะ ก็คือจะเอามาไว้ที่พวงมาลัยด้วย
ครับ
และนอกจากนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูตรงป้ายข้างหลังนิดนึงนะคะ
ครับ
ป้ายข้างหลังตัวนี้นะคะ จะเขียนว่า Tailor-Made Exclusive for Piloti Ferrari ด้วยนะคะ
อ๋อ
ซึ่ง
อืม
ป้ายอันนี้จะติดเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะคะติดข้างๆค่ะ
ครับ
หลังจากเบาะนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปธงชาติของอิตาลีด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ ที่หลังข้างเบาะนะคะ
นี่
และเบาะอันนี้จะพิเศษอย่างหนึ่งคือจะดันนูนขึ้นมาเพื่อดันให้ล็อกหลังเวลาเรานั่งในรถนะคะ จะไม่รู้สึกว่าเรามีอาการปวดหลังนะคะ
ครับ
เบาะตัวนี้จะช่วยด้วย ซึ่งเบาะอันนี้จะทำเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้น ซึ่งยุ้ยอะเคยมีรถหลายยี่ห้อหลายหลายรุ่นมาก คือเบาะมันจะแตกต่างกัน ซึ่งอันนี้ก็
ช่วยได้
เป็นเบาะที่ช่วยไม่ให้ปวดหลังนั่นเองนะคะ
ครับพี่ยุ้ย
ความพิเศษนอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ
โอ้โห
ในรถคันนี้เวลาเกิดฉุกเฉินขึ้นมา มีถังแก๊สอยู่ข้างซ้ายสำหรับ
เอาไว้ดับเพลิงด้วย
ข้างล่างด้วยนะคะ เพื่อที่จะช่วยในการเรียกว่า อันเนี้ยเพิ่มความปลอดภัยและเพิ่มความมั่นใจให้กับคนที่อยู่ในรถทั้ง
โอ้โห
ผู้โดยสารกับคนขับด้วยค่ะ
ครับพี่ยุ้ยโอ้โหคันนี้คือเรียกว่าดิบดิบโหดครบทุกอย่างเลยอะสุดยอด
ใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันต่อนิดนึงนะฮะ ด้านหลังเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคันนี้มันพิเศษจาก 488 ปกติ เขาให้แรงม้าเพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ เพิ่มมาถึง 50 เลย
ใช่ 720 ใช่ตัวนี้โอ้โหถือว่า
เป็น 720 คือ บอกก่อนเลยว่าการขับแบบเวลาที่รถมันมีแรงม้ามากๆอ่ะเวลาขับเวลาเราเร่งปุ๊บเราจะรู้สึกได้ว่าเลยว่าแบบเฮ้ยรถแรงอ่ะเร่งไปนิดโหแรงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยขับแบบอาการดิบ
ครับ คือ แรงอยู่แล้วแล้วเบาด้วยเนี่ย
อ่าใช่
feel นี่คือ อยาก
ได้ได้ได้
อยากอยากได้ feel แล้วอ่ะพาผมไปแล้วลองแล้วพี่ยุ้ย
<laughs> เดี๋ยวจะพาคุณต้นนะคะ
ครับผม
ไปลองรถคันนี้นะคะให้ดูว่าแบบให้แบบได้
ได้ครับ
feel แบบเฮ้ยรถคันนี้มันขับสนุกจริง
ใช่อยากอยากอยากรู้สึก feel นี้
ๆเดี๋ยวตามไปนะคะ
ครับผมไป โอเคครับไป เข้ามานั่งแล้ว
อ่าใช่ตอนนี้เข็มขัดนะคะคาดเอวเป็นไงคะเข็มขัด
รถพี่ยุ้ย ครับผม ก็ โอ้โห feel รถแข่งมากครับพี่ยุ้ย
ฮะ ใช่ใช่
ผมนี่ โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าผู้หญิงแต่งตัว
เดี๋ยว
<laughs> ส้นสูง ส้นสูงมาเลยอ่ะ
<laughs> เธอกลัวไหม
กลัวดิพี่
<laughs> อ๋อ
เนี่ย โอ้
ลอง
โห รอบนี้ เสียงมันเสียงมาแล้วพี่
เสียงใช่มาเลยเห็นปะ
โอ้โห
ไงคะ
โอ้โห
แค่แบบเบาๆ
แต่รู้สึกนะเวลาที่ยุ้ยกดอ่ะผมรู้สึกได้ว่าเออรถ
<laughs> ฮะ เออ
feel รถเบาอ่ะ
ฮะ
feel รถเบาจะประมาณนี้เลย
ใช่ใช่
คือกดแล้วมันไปเลย
ใช่ใช่ค่ะ
แต่รู้สึกว่าโอเคนะมันเก็บเสียงดีกว่าที่ผมคิด
ใช่ค่ะ
ผมคิดว่ารถ lightweight แล้วแบบบางทีรุ่นเก่าๆมันจะแบบดังเข้ามามากคันนี้ถือว่าได้เลย มาแล้ว โอ้โห โอ้โห
เบรก
แต่ยอมรับนะว่าผมว่าช่วงล่างเขาดีนะไม่ได้
ใช่ค่ะช่วงล่างดี
ไม่แข็งนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้แข็งแบบ
คันเนี้ยเวลาขับนะถ้าเกิดแบบขับแรงๆนะแบบโหแบบ
ครับ
ออกตัวดีมาก
อืมนี่คือ
ชอบชอบแบบว่าชอบมากสนุกมากขับทีไรสนุกทุกที
ครับ โอ้โห
อุ้ยน้ำมันน้ำมันขอเติมน้ำมันนะใช่ขอเติมน้ำมันหน่อยนะคะ
น้ำมันหมด ได้ครับได้ครับอืม
คันเนี้ยเวลาเล่นลอนถ้ามันต้องอยู่ในสนามถึงจะสนุก
เดี๋ยวเรามาดูหน่อย ครับพี่ยุ้ย
แล้วเวลา อันเนี้ยเวลากด race ใช่ไหมคะ ถ้าเราเล่น paddle shift อะเกียร์มืออะ
ครับ
กดขึ้นกดลงอะ มันจะสนุก ถ้าสปอร์ตนี่ก็คือเราขับธรรมดา ส่วน CT off เวลาเราไปลงสนามแล้วเราอยากปิดทั้งหมดแล้วเราอยากรู้ว่ารถมัน
ครับ
ขับดีแค่ไหนแล้วก็เราอะมีฝีมือมากแค่ไหนเวลารถมันไม่ได้ช่วยอะ
ครับ
อันเนี้ยอันเนี้ยโอเค
ก็เอาตัวนั้นเอาตัวนี้เลยนะ CT off
ใช่เราอยากรู้ว่าเราอะขับแล้วเรามีฝีมือไหม
ครับ
เราต้องกดตัว นี้ใช่
CT off
แล้วตัว wet นี่ก็คือเวลาฝนตกใช่ไหมคะ
ก็ safe หน่อยใช่ไหมครับ
safe หน่อยก็กดลงมานี่ได้เลย
ครับ
ซึ่งในระบบ ส่วนใหญ่แล้ว ferrari อ่ะเวลาที่มัน ที่มันขับเร็วหรือว่ามันเกิดอาการอะไรต่างๆอ่ะมันจะมีระบบช่วยอยู่แล้ว
ครับ
ความปลอดภัย สูงมากค่ะ
สูงมากใช่
อืม
นี่ให้ดูคาร์บอนโอ้โห
คันนี้ติดคาร์บอนทั้งคันถือว่าคุ้มมาก
ทั้งคันอ่ะ คือแพ็กเกจ tailor-made เนี่ยเขาให้มาแล้ว
อืมใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ อันนี้พี่ยุ้ย
manual
manual
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นสปอร์ต ใช่ไหมฮะ
เลสเลส
race โอ้
เลสค่ะ
ใช่ใช่ใช่ลองดูนะฮะ อืม โอ้โห เออมัน
อืม
ดึงแล้วมันหวิวตลอดเลยนะผมว่ามันดึงแล้วมันรู้สึกหวิวหวิวแบบ
อะไรนะ วิววิวคือ
คือมันดึง
ใช่
อันนี้
เวลาเบรก
พี่ยุ้ยลากรอบเท่าไหร่พี่
ยังไม่
5-6 พันก็ยังไม่เยอะก็ถือว่าดึงได้เรื่อยๆนะถ้าแบบพี่ยุ้ยเติมเข้าไปอ่ะ
ยัง อันนี้ยัง อันเนี้ยมันยังไม่แรงเลยอ่ะเพราะว่ายังไม่ถึง
ครับ ยังไม่ถึงรอบมันเลย
เออใช่แต่ว่าเวลาที่เราเร่งไปนิดนึงขนาดมันยังไม่แรงมากมันก็ยังมี feel อยู่ว่าแบบเฮ้ย
ครับ ใช่ มันยังมี feel
เหมือนรถมันไม่เนิบเวลาขับแล้วเรารู้สึกสนุกและสิ่งที่ภาคภูมิใจมากที่สุดคือมีคนถ่ายรูปรถเรา
ใช่ ใช่ <laughs> ไป
<laughs> แสดงว่าเฮ้ยรถเราโดนรถ
รถเราโดนใช่รถเรานี่คือไม่ธรรมดา
<laughs> เออใช่ แต่มีความรู้สึกว่าการที่ได้รถคันนี้มันภูมิใจอยู่อย่างหนึ่งคือข้อหนึ่งมันไม่ใช่ก็ได้ใครก็ได้ที่ซื้อได้
ใช่นี่คือ
ข้อสองคือกว่าคุณจะมีสิทธิ์ซื้อคันนี้คุณต้องไปแข่งรถด้วยนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องมีตัว challenge ด้วยนะโหมันผ่านขั้นตอนมาหลายขั้นตอนมาก
ใช่ คือ มี story ของมันไงพี่
เออใช่
อ๋อ
แล้วกว่าจะลงแข่ง challenge ได้ต้องไปเรียนเมืองนอก2 ปีให้จบหลักสูตรเขาด้วย
ครับ
คือแบบ
ครบเลยอ่ะ
กว่าจะได้มาคือมันมีความรู้สึกว่าเอ้ยรถบางทีเราก็ซื้อได้แต่อันเนี้ยมันจะต้อง
ครับ
qualify ตามคุณสมบัติที่เขา
ครับ
กำหนดไว้ด้วย
ครับ
อันนี้คือความชื่นชอบอย่างหนึ่ง
ผมชื่นชอบเลย
ใช่ค่ะ ชีวิตพี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากชอบแต่งรถชอบซื้อรถ
ครับ ครับ
ประมาณนี้ แต่คนเราอ่ะมันต้องมี เป้าหมายแล้วก็ mindset ว่าเราจะอยู่เพื่ออะไรแล้วเราจะทำเพื่ออะไร
ครับ ครับ
สมมุติว่าปีหนึ่งเราอ่ะอาจจะบอกว่าเนี่ยปีหนึ่งเราต้องวางแผนให้มันก้าวหน้านะ
ครับ
เราต้องมีอันนู้นอันนี้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อันเนี้ยมันก็คือ mindset แต่ละคนที่จะต้อง
แพลน แพลนที่เราจะทำให้ได้นะ
วางแผนใช่ใช่
อาจจะตั้งเป้าว่าพี่ว่าเอ้ยเดี๋ยวปีนี้ประสบความสำเร็จตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะเอา ferrari สักคัน
เออใช่
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมมาเอามาหลอกล่อให้เราทำงาน
<laughs> เอ
<laughs> ใช
อ่ใช่
เนี่ยมันคือเป้าหมายมันก็เหมือนกันผมก็เหมือนกันพี่
เออเอ้ยใช่ เออ
ผมก็ต้องแบบต้องเป้าหมายต้องบอกคนที่บ้านก่อนว่าเฮ้ยเดี๋ยวปีนี้นะเดี๋ยวจะเอายอดตรงนี้ขึ้นให้ได้ก่อนถ้าขึ้นได้แล้วขอหน่อยนะเอ
เออเออ
อ คือ
พี่คิดว่าทุกคนทำได้แต่ว่ามันต้องใช้เวลานิดนึงใช่
ครับ เราต้องหาเรื่องหน่อย
ฮะ
<laughs> อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆมันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
<laughs> ใช่
ใช่ โอ้โห เฮ้ยแต่ผมว่ามัน โอเคมันเป็น ferrari ยุคใหม่แล้วอ่ะมัน นั่งสบายกว่า
นั่งสบายค่ะ
รถรุ่นเก่าๆนะ
รถรุ่นเก่ามันจะออกอาการดิบนิดนึง
ดิบนิดนึงใช่
คือมันจะออกอาการสไลด์เวลาเราเร่งแต่อันเนี้ยไม่มีทางเลยอันนี้คือแบบนิ่งมาก
ครับ ครับ ใช่
ลองเบรกดูนะ
อืมอ่า
เห็นว่า เบรกแบบเบรกดี
เบรกดีเบรกดี
นี่ test เบรก
คือข้างหน้าเนี่ยมันมี S ดัดหน้าด้วยแล้วมันทำให้รถมันกดมากกว่ารุ่นปกตินะฮะ
<laughs> ใช่ ค่ะ และที่สำคัญชอบดีไซน์ของรถคันนี้ รถคันนี้มันจะมีตัว curve ตัวอะไรมากกว่าตัวอื่น
ครับ ครับ
คือไม่ว่าจะเป็นกระโปรงหน้ากระโปรงหลังเนี่ย มันจะมีมุม
ครับ
curve ของมันทำให้รู้สึกว่ารถคันนี้มีดีไซน์ที่ special ขึ้นมา
ครับ คือเหมือนผมไม่รู้จะพูดยังไงคือมันเหมือน
มันไม่เรียบเรียบอะไรอย่างเงี้ย มันมีลูกเล่นลายเส้นลายนูนลาย
สไตล์
curve
สไตล์ ferrari เนี่ยมันจะเป็นทรวดทรงที่แบบเหมือนผู้หญิงเซ็กซี่หน่อยนะพี่มันมีทรวดทรงที่แบบมันจะไม่แบบเป็นเหลี่ยมคมๆตัดๆฮะ
อ่าใช่ใช่ ใช่ค่ะ
ก็จะมีอารมณ์ที่คลาสสิกอีกแบบโอ้โห ดูยังไงก็สวย งั้นก็วันนี้นะครับได้พาเพื่อนๆมานั่งแล้ว
ค่ะ
ก็ก่อนทิ้งท้ายวันนี้นะครับก็แอบขอพี่ยุ้ยแล้วว่าคันต่อไปคันเขียวดีกว่า
เออคันเขียวคันเขียวสนุกแน่นอน
แต่ คันเขียวต้องหาที่วิ่งไกลๆกว่านี้หน่อย
ใช่ใช่ใช่
นะฮะให้เห็น feel นิดนึงนะครับ
ใช่
ได้
ทางด่วนดีกว่า
ได้ครับพี่ยุ้ยเดี๋ยวรอบหน้าเรามาจัด
<laughs> เออใช่ รอบหน้าต้องจัดทางด่วน
แต่คันนี้ก็ไม่เบา
ใช่
<laughs> ฝีมือการขับของพี่ยุ้ยเนี่ยรู้เลยว่ามีการตัดลายแบบ เปิดลายได้เลยอ่ะโอ้โหนะฮะ
ใช่
นะฮะ
พี่สายมุดสายมุด
ครับผมก็ โอเควันนี้ก็
ค่ะ
ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ยุ้ยต้องขอขอบคุณพี่ยุ้ยมากนะครับแล้วก็เพื่อนๆคาซ่านะครับอย่าลืมกด
ได้ค่ะ
Like กดแชร์นะครับติดตามทีมงานคาซ่าด้วยนะครับแล้วก็งั้นวันนี้ผมกับพี่ยุ้ยลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ โอเค